สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายวงศ์ปริพัฒน์ปฏิพรปเจ็ดเลขที่หกครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพิพัฒน์ไพเจริญปห้าเจ็ดเลขที่สิบสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกรพันธ์รัตนาพิโรมเลขที่ยี่สิบสองชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพลอยชมพูกรพัฒนาปห้าทับเจ็ดเลขที่สามสิบ
มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ Kru Tookta มาไหม รับกันไปก็จะรู้วิธีหาพื้นที่ ไม่ขออะไรมาก ขอให้เธอเข้าใจรูปสี่เหลี่ยม ด้านไม่เท่า สมบัติรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั้นก็คือ ด้านทุกด้านมีความยาวไม่เท่ากัน และวิธีหาพื้นที่ก็ไม่ยากอะไรนะ เพียงหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของเส้นกิ่ง คูณเส้นทแยงมุม ต่อไปลองแทนค่าเข้าไปดู เสร็จแล้วคิดคณิตให้เร็วไว ก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง
ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ
เอ๊ะ ลืมอะไรไปนะ อ๋อ วิธีการหาความยาวรอบรูปของ รูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือนำด้านทุกด้านมาบวกกันก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง